แต่ว่าตัวนี้สันนิฮอมาแต่โอกาสนะสันีิเฮ็ดคือแบบว่าเอาของกินไปให้เพื่อนนะส่วนหลายสนันิเอาฮอแบบนี้ไปละแมนอันคนเวียดเอาปลาหมึกมาต้อนานะเป็นน้ำเนอมันจะไม่กินเนอสนันนิจะฮอแบบนี้ไปให้เพื่อนเนะ <c oughs> <c oughs> ปลาหมึกอ <c oughs> ม่รคืออัน กินแบบปลาหมึกแดงเออกินแบบปลาหมึกแดงใจสบายแล้วเออตั้งเมลใหม่อนนเอองามละเด็กนั่แหละอม่ามีแต่สิเปตั้งก่อนทุกคนสบายดีทุกคนมาพบกับฉันนีในซองแซนนี่ชาแนลเนาะเมื่อนี้แซนนี่ ซื้อเครื่องเสียเอาไปให้แม่เนาะเสียเอาไปให้ยาราวาอันไก่สีฮอตวันแม่ยิงสาก,กลแล้วเนาะเสียซื้อไปให้ยาเนาะแต่กว่าซื้อไปให้แม่ตัวเองเ,เนาะการซื้อคือในนี่เนาะทุกคนจะเป็่นโทรศัพท์เนาะเพิ่นแบบซันนี่เห็นโทรศัพท์แม่เนาะเพิ่นสาดสาดแบตดฮะนะ เอาเข้าแน่บบเข้าแน่บางเทธอหันนะแบบว่าเสียบไฟไว้เบิดคืนตื่นมาก็คือไฟโบเข้าสินะแล้วก็เห็นเพิ่นไส้แบบนั้นหันกะโดนเติบแล้วเนาะจะนี่ก็เลยว่าซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นเนาะแต่ว่าโทรศัพท์นี่ก็เป็นตัวรุ่นธรรมดาเนาะให้เพิ่นไส้แบบว่าเบิง y ง u t u b e เบิ้ง, YouTube, งอ่า เข้าเฟซบุ๊กอีกอย่างประมาณนี้นี่นะแต่ว่าสันนิซีเฮดฮอแบบนี้ไว้เนาะสันนิก็บได้อาปลาไว้ให้ทุกคนเบื่อก่อนเนาะแต่ว่าตัวนี้สันนิฮอมาแต่ฮอกานเนาะสันนิเฮดคือแบบว่าเอาของกินไปให้เพื่อนนะส่วนหลายสันนิเอาฮอแบบนี้ไปละแม่นันเวียดเอาปลาหมึกมาเป็นของฝากจากเวียดนามเนาะมันจะไม่กินเนาะสันนิจะฮอแบบนี้ไปให้เพื่อนเนาะส่วนนาถุงยางสัวนี้ก็เอาใส่ถุงแบบนี้ใส่แบบ่าเสียไปให้เพื่อน สิเอาไปซื้อให้เพื่อนเนาะว่าแบบเอ้าเอาขบกินมาให้เอาปั๊มมึกมาให้ย่านมันเหม็นกันเลยแบบหอจังซี่นอนละซืให้เพื่อนแกเบิ้งเนาะถ้าไปให้เพื่อนแกะเบิ้งเพื่อนหน่าจะบบแกะเธอเอาไว้หันคอนแล้วอันท้าสิกินเธอใดละอันเมซี่อันนั้นหายบอกเมเมซี่ทอดหายเมซี่ปิ้งหายิีนะตแต่่าซนี่สีบอกว่าสันนี่อยากกินมื้อนี้หาอัน หาทอดใหนซี่ได้สินะแล้วก็สีให้เพิ่นแกะนะทุกคนเพราะว่าส่วนหลายเนสซี่กลับไปเหอนแบบนี้หันเพิ่นจะแต่งกลิ่นแล้วแล้วเนะเพิ่นจะบอกว่าเออเอาไว้กินมื้อหน้าซะแบบว่ามื้อนี้ของกินหลายแล้วประมาณนี้เนะเพราะว่าซี่เลิกเวียกไปแบบนี้ซี่จะได้กินข่าวพร้อมเพราะว่าแม่กับน้องสาวเพิ่นจะแต่งกลิ่นไว้ทานแล้วสินะมีแต่ทาไปกินเนะมื้อนี้ซี่บ่ได้จอดรถอยู่เดินห้องการไอซี่จอดซี่มาซะซี่จอดรถอยู่วัด อยู่วัดข้างของกานนี่แหละแถวนี้กันมันมันจะมีต้นไม้จะหฮมเนาะแต่ว่าคนบ่คอยอยากมาจอดเพราะว่าเลิกเวียกแล้วต้องอยางอ้อมมาทางหันหน้า้องการสินะแล้วก็รถมันกระเที่ยวลายค่ะนะก็เลยบ่าคมีไผอ่าค่อยอยากมาจอดพี่ั่ะนะแต่ว่ามือนี้สะนี่มาท่าบบด้จอดเนาะสะนี่ก็เลยว่าอ้อมมามาจอดอยู่วัด จอดอยู่วัดแล้วก็สีอ้อมเนาะทั้งทั้งที่แบบว่าผ่านมาถ้าสนีอกอากห้องการสนีจะเลี้ยวซ้ายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เดินเลี้ยวขวัวไปทางไม่ได้ถ้าเขามาจอดอยู่วัดนะก็เลยว่าได้มาฮอดนี่แล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งก่อนให้ทุกคนไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าแม่เพิ่นจะว่าจังไดเนาะแต่ว่าสนีิเดาแล้วเนาะเพิ่นต้องบอกว่าอุ้ยซื้อให้ยังลูกอันระหยัดเงินไว้หันสินะ คือสันนิซื้ออีย่างไปให้เนาะ่นจะบอกว่าให้ไ,ไปประหยัดไ้อัดประหยัดไปโลดแม่กินยังก็ได้สินะคนจะประมาณนี้เนาะคือโทรศัพท์เนี่ย่นก็สิบว่าอูยคือบบทอนเงินใบคือบ่ออบกเก็บั่นะแต่ว่าตัวนี้สันน่ซื้อก็บ,บ่ไเลแพงเนาะก,กับราคากัย่อมยาวราคาธรร,รมดาั่นะทุกคนเพื่อแบบว่าให้เพิินไส้ให้เพิินกดง่ายให้เพิินแบบเบิ่งง่ายสินะไปใส่กับแบบว่าเสียบแล้วก็ได้เลยโบแมนว่าเป็ดแปลง อันน้ยยูฮันนเะพราะว่าอันนี้สังเกตบึงแล้วเนาะเพิ่นจะแบบว่าแปลงตลอดเนาะเพิ่นกระโดดเติบเราได้สีเหตุประมาณเกือบเดือนเดือนปลายแล้วเนาะทําอิดกาบาซีเอาไปแปลงคือไปขึ้นมาอู้โทรศัพท์กับเก่าแล้วเนาะเพราะว่าเมย์ันเพิ่นกระไซตัวเกาของน้องสาวเพิ่นจะโบซื้อไหมวันไม่ยิงสากุ่นสินะวันวันที่แปดมีนาะวันที่แปดเดือนสามเนาะเป็นก็ถือว่าเป็นวันเมย ยุราเขาจะมีสองมื้อนากก็คือวันไม่ยิงสากลวันที่แปดเดือนสามวันที่แปดมีน้าเนาะลวกาวันที่สาวเดือนเจ็ดเนาะจะเป็นวันไม่ยิงลาวนะแต่ว่าสันนิษิ์ชัในวันไม่ยิงสากลก็คือแบบกระบอกไหตรงเป็ดออกสันนิษิ์ห้ยกอนเนาะเพราะว่ายานเพิ่นสิไปแปลงโทรศัพท์น่วยนั้นหนะัน่ะสันนิ้ฐรอยากให้แปลงเพราะว่ามันมันเก่าแล้วเนาะไปแปลงก็เสียดายเงินซื้อ,อ,อให้เอาให้เพื่อนเอาตัวนั้นหันมามาเติม มาเติมเน็ตตัวนี้เอาโอ้ซันนี่ซื้อซันนี่ก็บบริษศึกษาเบิ่งหนว่ามันมีจักซิมเราถ้าว่ามีสองซิมซันนี่ก็จะเอาซิมเน็ตให้เนาะเพราะว่าซันนี่เฮดเวียกอยู่บริษัทเกี่ยวกับเครือข่ายมือถือเราจะมีซิมเน็ตเบบซิมนักศึกษาซิมอีย่างแบบว่ามันประหยัดนะะซีไซให้เพิ่นสองซิมเนาะซิมหนึ่งก็คือซิมเพิ่มไซซิมที่สองก็คือซิมเน็ตเนาะซันนี่สี่อันนั้นให้แต่ว่า ทุกคนสันน้เหตุเบียกยูนเ่บริษัทสันนี้ก็อยู่ทางข้างนี่เนาะบริษัทเครือข่ายมือถือทุกคนพานทุกคนมาลาเนาะก,ก็สามารถแบบว่าเซตมามาปรึกษาได้นอะสันนิสามารถให้คำปรึกษาทุกคนได้เนาะก็คือเป็นเบอร์ลักเก้าทุกคนสันน้กับบแมเคอร์เซนเตอร์หรือบรบเวนพนักงานเคาน์เตอร์บริเวณพนักงานขายอีกเนาะแต่ว่าสันนิก็สามารถ แนะนําทุกคนได้ไอพอประมาณซ้าทุกคนเท่ากับแบบว่าบร้อยเปอร์เซ็นตะ์นึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบว่าถ้าว่าตัวใดที่สันนิบาห์เนาะสันะนิการี่ถามมูให้เนาะอยู่แผนกอื่นเนะาะถามมาก็สามารถปรึกษาได้เด้อเรื่องเบอร์โทรเนาะทุกคนเนาะเบอร์โทรเบอร์เน็ตอีอยนะ่างเนาะถ้าต้องใส่แบบใดเนานะสามารถอ่าเซตมาปรึกษาได้ทุกคนเดี๋ยวเพาไปเจอกันอยู่เฮือนเด้อทุกคนสันนิขอขับรถก่อนเนาะเพราะว่า ยามแรงจังซีเนะรดจะหลายได้เนอไปเจอกันยู่เฮือนตอนที่แม่ได้โทรศัพท์พินสิว่าจังไดเนอเพราะว่าสันนิกาก็เคยเซอร์ไพรส์เพื่อนๆนึงตอนวันเกิดเนะกระบอตไทยให้ทุกคนเบ่งเนะเพื่อนบบเคยจัดวันเกิดจักเถื่อบังเอิญสันนี่ไปเบ่งเห็นอันยูรลากับเจ้าเอิ้นอันสัมานุคัวเนะสันนี่เห็นตัวนั้นเนะวันที่เท่าไหร่เพื่อนก็ดาเอาเพื่อนกระบ่จือเนะสันนี่ก็เลยว่าเอาตัวนั้นไปเป็นวันเกิดเพื่อนเพ่น อไปเสื้อพรสยเธอหนึ่งแล้วเนาะปีกายนี่เนาะแต่ว่าปีนี้สีเสื้อผ้าตัวโทรศัพท์เนาะไปเบิงเนาะว่าเพิ่นซีดีไจบ่เป็นแล้วไปเบิงน้ำกันว่าเพิ่นซีเบายังไนเนาะซีเบาคือซันนีเบ้โบเนาะเดี๋ยวไปเบิงน้ำกันไปติดตามน้ำกันไปเจอกันตอนอยุ่ฮือนเลยได้ทุกคนซันนี่ขอขับรถก่อนเดี๋ยวนี้ก็จอดอยู่วัดดุนละกระจกันแนมเบงเองงอผู้นี้คือบุป่จ็กเกอ่อเพราะว่าคูบาเพิ่นกันยังกวดกวดอันวัดฮนะ เดี๋ยวสันนิยายรุดกันไปเจอกันยู่เงอนได้ทุกคนทุกคนสันนิมาหอดเทือนล่ะพี่เต่ไปเบิงน้ากันเนาะตอนที่สันเนาให้แม่เนาะว่าสิเป็นยังไงจะฝากปลาหมึกให้ให้แกะให้เหบิงเออเออ <laughs> ก็จะฝากโมฝากมาแต่เวียดนม้มเออตอนแกะเบิงฝนวะหายไทย ถ่ายวิดีโอให้แม่เิ่นเบิงเหยียดน้ำฟังมาแต่เวียดผนได้ทุก <Wow. S 1> ยนัยนยันเหม็น <laughs> <laughs> ติดแน่นนะยันมันเหม็นมันมีกลิ่ยนยันต้องเนานจะเอามิตัดนะคะ อมิตัดตัดมิตรหลายสันโอยลายสันเพือนลัน แม่คิรันจับปีเร่มตกขนาดคิดว่าปลาหมึกแท้เออคิดว่าปลาหมึกแท้เห็นซากบุขคลจากเทืาถลอกซับค่ะ งามบ่ปลาหมึกเนียแซ่บบ่น่าจะกินปลาบุกันได้เลยกินปลาบุกงขัดไงมันจะพิ้งเรียบบ่ของขวัญของขวัญวันแม่ยิงให้หลวงหน้าขอบใจขอบใจทำพูนทำด้วยเด้อซ้าถู่ตัวแม่เราปลาหมึ แม่ก็กุ้มปะกลัวติดดีนะลองจับมึงดูลองไข่มึงดูคักบ่อไม่ได้เซ็นตรงนี้ทรายมันอยู่ไหนเหระยังไม่ได้ตั้งอย่างเอามาตั้งเองนี่ลองเอาใส่หูมึงดูวันนี้คักแล้วบ่อคักแล้วเนี่ยฮะเรียบร้อยเรียบงามแล้ววันนี้นะเรียบร้อยปลาหมึก คัะจะไนาเจอมันกระยานเลยเห็นตกปุกบันนุเชือเบาเนาะอได้หันหกทรงมันยหญล้านไปเดี๋ยวทำหน้าด่าเสร็จทีเาเอาถั่วซเก่าถ้าเอาผ้าปมึกคือว่ามีทงน้อยากินปลาเบิกกว่าเดิมว่าแม้าคือว่าผาคือว่าอันนี้เป็นทงน้อยแฉันเดี๋ยเจอปัมมือกระเทือจะได้ติ สายสบายก็มีเลยสสยสบายแล้วเออตั้งเมลใหม่อันเอองามแล้วเดิงมนแล้วมีแต่สิไปตั้งก่อนทุกคนคิดบาคิดว่ากองกล้บังไขยแม่แก้บังดูบานันมาสบายมาเอมาสภัยเพื่นวันแม่ยิงเออ จะให้อันโทรศัพท์ไม่แมนตั่นซากเราพวกเขาจะเท่าเขาซื้อให้ไหมใช่ยาโพตพอดีแม้นตัวเปลี่ยนเออคือว่ามีพินนกปัมงมือป้องป้งตกปกองหาังคือว่ามีพินนกไขนไนักงานพน้าหานพนักงานเขินเขินแน่ในเน่งเนาะตัวนี้เป็นถุง ถุงที่สเน,น่ซื้อมาเนาะถุงแท้ๆมันจะเป็นเป็นสีเนาะถุงปลาหมึกที่สเน,น่ไปให้แล้วเป็นแบบเงี้ยเงี้ยวเฮลเฮถุงเก่าๆเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะสเน,น่กะต้องขอตัวลาไปก่อนได้ทุกคนใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้ด้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี